เคสหนักชนยับรอบคัน มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ น้องคันนี้ค่ะก็จะมีเปลี่ยนในส่วนของกันชนหน้า ฝากระโปรงหน้า บังโคลนหน้าซ้ายขวา แล้วก็แผงหน้าทั้งชุด แผงอินเตอร์ทั้งชุด ชุดโคมไฟหน้าทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ไฟใหญ่ ไฟตัดหมอกทุกอย่างเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตอนนี้กระบะถูกยกออกไปซ่อม เนื่องจากเราต้องทำการเปลี่ยนฝาท้ายกระบะ เปลือกกระบะซ้ายขวา กระบะไลเนอร์กันชนหลัง ชุดแหนบ แล้วก็คิ้วล้อค่ะ สรุปความเสียหาย ด้านหน้า ด้านหลัง ทำสีรอบคัน ค่าใช้จ่ายประมาณ สองแสน บาท แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะรถคันนี้มีประกันภัยชั้นหนึ่ง ลูกค้าไม่เสียเงินเลยสักบาทค่ะ หนักแค่ไหนเราก็รับจบ หากลูกค้าสนใจงานเคลมประกันงานทำสี สามารถติดต่อเราได้ที่ Able Body and Paint สาขามิตซูลาดกระบังกิ่งแก้ว โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม หก เก้า เก้า หก ค่ะ ขอบคุณค่ะ